ข้อมูลการประเมิน ระบบบริหารจัดการห้องสมุด ห้องสมุดประชาชนอำเภอค้อวัง มีการดำเนินงานการศึกษาตามอัธยาศัย ที่สอดคล้องกับนโยบายทุกระดับ และครอบคลุมภารกิจหลักของสถานศึกษา มีการประเมินความจำเป็นของผู้ที่เกี่ยวข้อง เกี่ยวกับการจัดทำแผนการศึกษา และได้ผ่านการเห็นชอบของคณะกรรมการสถานศึกษา มีการจัดโครงสร้างการบริหารที่สอดคล้องกับหลักการกระจายอำนาจ และเป้าหมายของสถานศึกษา ระบบการบริการภายในห้องสมุด บรรณารักษ์ได้มีการพัฒนาสารสนเทศ แผนปฏิบัติการเพื่อพัฒนาสื่อ นวัตกรรม เทคโนโลยี และแหล่งการเรียนตรงตามแผนการดำเนินงานของสถานศึกษา เด็ก นักเรียน นักศึกษา และประชาชนทั่วไป สามารถใช้ห้องสมุดด้วยระบบเชื่อมโยงแหล่งเรียนรู้ สื่อ นวัตกรรม เทคโนโลยี และแหล่งการเรียนบรรลุตามวัตถุประสงค์ มีการติดตามประเมินผลการใช้สื่อนวัตกรรม เทคโนโลยี มีการรายงานผล และนำผลไปปรับปรุง การพัฒนาอาคารและสถานที่ ห้องสมุดประชาชนอำเภอค้อวัง ได้มีการพัฒนาอาคารและสถานที่ โดยการจัดภูมิทัศน์ภายนอกห้องสมุดให้เอื้อต่อการอ่าน ปรับเปลี่ยนตกแต่งอาคารสถานที่ให้รองรับการขยายการให้บริการในอนาคตที่เหมาะสม และสอดคล้องกับท้องถิ่นชุมชน และสะท้อนเอกลักษณ์ของชุมชน โดยมีการจัดแบ่งมุมต่างๆภายในห้องสมุด ให้มีบรรยากาศส่งเสริมการอ่าน มีสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆ มีการจัดตกแต่งบอร์ด ป้าย ประชาสัมพันธ์ที่เป็นปัจจุบัน และมีมุมบริการที่หลากหลาย บุคลากรมีการพัฒนาอย่างเหมาะสม สามารถปฏิบัติงานอย่างมีประสิทธิภาพ บุคลากรมีการพัฒนาอย่างเหมาะสม มีความรู้ความสามารถในการปฏิบัติงาน และได้รับการพัฒนาความรู้ ทักษะเกี่ยวข้องกับการบริการของห้องสมุด จากการประชุม ฝึกอบรม ศึกษาดูงานอย่างต่อเนื่อง ดังจะเห็นได้จาก ผ่านการอบรมการพัฒนาทักษะดิจิทัลในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด สำหรับครูและบุคลากรทางการศึกษา ด้วยห้องเรียนเสมือนจริง รุ่นที่หนึ่ง เป็นวิทยากรโครงการอบรม การสร้างเครือข่าย ดิจิทัลชุมชน หลักสูตร การค้าออนไลน์ เป็นบรรณารักษ์ต้นแบบในการผลิตสื่อ และนวัตกรรมส่งเสริมการอ่านระดับอำเภอ ได้รับรางวัลห้องสมุดยอดเยี่ยม ระดับกลุ่มสามเหลี่ยมมรกต ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง การมีส่วนร่วมของชุมชน และภาคีเครือข่าย ห้องสมุดประชาชนอำเภอค้อวัง ได้รับการสนับสนุนจากชุมชน และหน่วยงานภาคีเครือข่าย ในด้านการจัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่านเป็นอย่างดี ดังจะเห็นได้จาก จัดกิจกรรมห้องสมุดเคลื่อนที่ ร่วมกับอำเภอยิ้มเคลื่อนที่ จัดกิจกรรมห้องสมุดเคลื่อนที่ ร่วมกับพอสวเคลื่อนที่ จัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่านร่วมกับอำเภอค้อวัง จัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่านร่วมกับหน่วยงานต่างๆในช่วงเทศกาลวันหยุด จัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่านร่วมกับโรงเรียนในเขตชุมชนอำเภอค้อวัง จัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่านร่วมกับศูนย์พัฒนาเด็กเล็กในเขตชุมชนอำเภอค้อวัง ผลงานเชิงประจักษ์ที่เห็นเป็นรูปธรรมและเกิดการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง การจัดกิจกรรมส่งเสริมการเรียนรู้ตลอดชีวิต ห้องสมุดประชาชนอำเภอค้อวัง มีการดำเนินงานการศึกษาตามอัธยาศัยที่สอดคล้องกับนโยบายทุกระดับและครอบคลุมภารกิจหลักของสถานศึกษา และได้ผ่านการเห็นชอบของคณะกรรมการสถานศึกษา มีการจัดกิจกรรมที่สอดคล้องกับนโยบายของรัฐบาล กระทรวงศึกษาธิการ สำนักการกศน และเป้าหมายของสถานศึกษาดังจะเห็นได้จาก มีกิจกรรมส่งเสริมการอ่านที่หลากหลาย มีสรุปผลการดำเนินงานการจัดกิจกรรมเป็นรูปเล่ม มีสื่อและนวัตกรรมส่งเสริมการอ่าน มีการใช้และเผยแพร่สื่อและนวัตกรรม มีแบบประเมินความพึงพอใจ มีหนังสือขอบคุณจากภาคีเครือข่าย มีภาพประชาสัมพันธ์ทาง เฟซบุ๊ก ยูทูบ ไลน์ มีสรุปแบบประเมินความพึงพอใจของผู้ใช้บริการกิจกรรม และโครงการห้องสมุดประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยมีผู้เข้าร่วมกิจกรรมตลอดปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ทั้งที่เป็นสมาชิกห้องสมุด และไม่เป็นสมาชิกห้องสมุด จำนวน หนึ่งหมื่นห้าร้อยสิบสอง คน มีผู้ตอบแบบสอบถาม โดยการสุ่มกลุ่มตัวอย่างจำนวน หนึ่งร้อย คน มีความพึงพอใจในการจัดกิจกรรม และโครงการของห้องสมุด คิดเป็นร้อยละ เก้าสิบ อยู่ในระดับดีมาก ผลงานที่ประสบความสำเร็จ ผลงานเด่น ห้องสมุดมือถือและห้องสมุดเสมือนจริง การพัฒนาห้องสมุดมือถือและห้องสมุดเสมือนจริง ใช้หลักการ พี ดี ซี เอ คือวงจรบริหารคุณภาพประกอบไปด้วย สี่ ขั้นตอน หนึ่ง พี Plan ระบุและวิเคราะห์ปัญหา ห้องสมุดประชาชนอำเภอค้อวัง ได้มุ่งมั่นขับเคลื่อนภารกิจหลักตามแผนพัฒนาประเทศ และนโยบายการจัดการศึกษาของกระทรวงศึกษาธิการ ที่คำนึงถึงหลักการบริหารจัดการ ทั้งในเรื่องหลักธรรมาภิบาล หลักการกระจายอำนาจ การใช้ประโยชน์จากเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสาร การมุ่งเน้นผลสัมฤทธิ์ การปฏิบัติงานด้านข้อมูลข่าวสาร และการสร้างบรรยากาศในการทำงาน และการเรียนรู้ ตลอดจนการใช้ทรัพยากรด้านการจัดการศึกษาอย่างมีคุณภาพ อันจะนำไปสู่การยกระดับคุณภาพ และเพิ่มประสิทธิภาพให้การบริการสำหรับทุกกลุ่มเป้าหมาย และสร้างความพึงพอใจให้กับผู้รับบริการ ดี ดู พัฒนาทางออกและดำเนินการตามแผน ห้องสมุดประชาชนอำเภอค้อวัง ได้นำเทคโนโลยีสารสนเทศ มาใช้ในการจัดการศึกษาตามอัธยาศัย โดยพัฒนาห้องสมุดมือถือ และพัฒนาแอปพลิเคชันห้องสมุดมือถือด้านเนื้อหา ด้านการออกแบบ และโปรแกรมตรวจสอบเพื่อปรับปรุงแก้ไข โดยได้ปรับปรุงแก้ไขตามข้อแนะนำของผู้เชี่ยวชาญ พัฒนามาเป็นห้องสมุดมือถือให้มีความสมบูรณ์ มีเนื้อหาครอบคลุม สามารถใช้งานได้ง่าย สะดวกรวดเร็ว เพื่อเพิ่มอัตราการอ่านของประชาชน ผ่านสมาร์ทโฟน มุ่งเน้นให้ประชาชนเข้าถึงองค์ความรู้ได้ทุกคน ทุกที่ทุกเวลา เป็นทางออกในการเข้าถึงการอ่านที่สามารถเรียกใช้งานได้ง่าย สะดวกต่อการสืบค้น และสามารถตอบสนองความต้องการในยุคเทคโนโลยีสารสนเทศได้เป็นอย่างดี C Check ประเมินและสรุปผล ห้องสมุดมือถือ มีการสรุปผลการดำเนินงาน โดยการเก็บข้อมูลจากผู้เข้าร่วมกิจกรรม โดยใช้แบบประเมินความพึงพอใจที่มีต่อห้องสมุดมือถือแบบออนไลน์ ผู้รับบริการมีความพึงพอใจ ร้อยละแปดสิบ ให้ความสนใจ กระตือรือร้นในการเข้าร่วมทำกิจกรรมต่างๆ ที่จัดขึ้น A Action ปรับปรุงแก้ไข จากการพัฒนาห้องสมุดมือถือ การนำไปใช้พบว่าประชาชนส่วนใหญ่มีปัญหาด้านวัสดุ อุปกรณ์ในการเข้าถึงห้องสมุดมือถือ ห้องสมุดประชาชนอำเภอค้อวัง ได้พัฒนาและปรับปรุงแก้ไข โดยใช้สื่อนวัตกรรมตามความเหมาะสมของผู้รับบริการ จัดทำห้องสมุดเคลื่อนที่ หรือจัดกิจกรรมในรูปแบบอื่นๆให้เหมาะสมตามความต้องการของผู้รับบริการ